คือมะม่วงตาไม่เท่ากันเลย คือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะเท่ากันมันยากนิดนึงต้องมองไกลๆไหม อ๋อโอเค
ตื่นเต้นไหมคะ
เจอกันนะคะตื่นเต้นมากแล้วก็กลัว แก่แล้วอะตอนนี้ก็กลัวมากค่ะมะม่วง ยังไงดี
อุ้ย
อันยองตอนนี้นะคะเอ่อตอนนี้กำลังไปคือโรงพยาบาลจะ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 กับ surgery surgery นะคะ วันนี้ไป ที่กังนัมทุกคนบอกว่าทำไมมะม่วงตาช่วงนี้แปลกมาก ตรงนี้ลืมตาไม่ได้ไม่เท่ากันด้วยก็มะม่วงคิดก็เหมือนกันเลยทุกคนก็คิดว่ามะม่วงตาแปลกใช่ไหมคะก็เลยมะม่วงมาเกาหลีแล้ว surgery ดีกว่าคือมะม่วงมีเพื่อนคนไทยนะคะเขาสนิทกันกับมะม่วงด้วยเขาว่าอยู่เกาหลีด้วยแม่เขาก็ทำ surgery แล้วที่สวยมากเลยอ่ะ <laughs> ก็เลยมะม่วงคิดว่าเออแนะนำให้หน่อยมะม่วงอยากทำเลยอ่ะแบบนี้นะคะแล้วก็สำคัญคือรู้ไหมคะที่นี่ surgery ตาอันเดียวนะคะไม่ surgery จมูกปากอะไรไม่ surgery เลย ดีมากมากแล้วก็ที่นี่ดังไหมโอ้ก็ดังด้วยนะคะ ก็เลยโอเคโอเค confirm แล้วไปที่นี่แล้ววันนี้ไปกับเพื่อนนี่สวัสดีค่ะ <laughs> มารินนะคะชื่อมารินเพราะว่าเขาแนะนำด้วยดูแลมะม่วงด้วยขอบคุณมากค่ะพี่มาริน <laughs> วันนี้เขาไทยให้ด้วยนะคะเพราะว่าสามีกลับเมืองไทยแล้วไม่มีอะไรใครไทยให้ ก็เลยเพื่อนไทยให้ด้วยนะคะ รอดูนะคะมะม่วงจะทำอะไรยังไงนะคะตื่นเต้นมากแต่ว่ากลัวนิดนึงด้วยเพราะว่าไม่เคยที่ surgery แล้วอ่ะนี่เคย surgery แต่ตรงนี้ไม่เคย surgery ก็เลยกลัวมากตื่นเต้นด้วยนะคะโอเค มะม่วงถึงแล้วจะไปนะคะไปไปไป ถึงแล้ว โอ้ยตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ไปทำอะไรคะ
เปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะรอแป๊บหนึ่ง เปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว
เรียบร้อย
แบบนี้นะคะแต่ว่าตอนนี้จะ
ล้างหน้า
ล้างหน้าใช่ล้างหน้าตอนนี้เมคอัพอยู่ใช่ไหมคะล้างหน้าเลยนะคะ
เดี๋ยวจะคอยดูหน้าสดกันนะคะ
อะไรนะ
หน้าสดหน้าสด
อ๋ออ่ะเอายังไงดี cleansing oil อ่าคือมะม่วงอ่ะคือตอนนี้มันตื่นเต้นใช่ไหมคะแต่ว่า ก็กลัวนิดหนึ่งด้วยเพราะว่า Surgery ปุ๊บเสร็จแล้วมาตาบวมใช่ไหมคะ ก็โรฮากว่าหรือเปล่า นี่ก็เป็นห่วงหนึ่ง สอง เจ็บหรือเปล่า
อื
<laughs> แต่ว่า
ม
ฟังว่าไม่เจ็บเลย ไม่เป็นไร เออแต่ว่ามะม่วงน่าจะวันนี้ทำหลายอย่างก็คือมีปัญหาเยอะก็เลยทำหลายอย่างไม่ใช่ว่าเออครด เอออันเดียวไม่ใช่นะคะต้องใส่อะไรเฟตด้วยมันมันมันตรงเนี้ย
อืม อืม ไขมันไขมัน
ตรงนี้เห็นได้ไหม ตรงเนี้ยมัน เข้าไปลึกๆแล้วอ่ะก็เลยฆ่าไขมัน คือคุยกับหมอแล้วอ่ะเขาบอกว่าคือมะม่วงตาไม่เท่ากันเลย คือหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะเท่ากันมันยากนิดนึง
อืม
ก็ปรับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้เท่ากันวันนี้จะทำเป็นนี้นะคะตอนนี้ไม่มีทางเลือก คือมะม่วงตอนนี้มันมีปัญหาลืมตาไม่ได้เท่ากับเอายามาใกล้ๆ อ๋อโอเค
ตื่นเต้นไหมคะ
เจอกันนะคะตื่นเต้นมากแล้วก็กลัว แก่แล้วว่าตอนนี้ถ้าลืมตาได้เอ่อง่ายก็ก็พอแล้วค่ะกำลังไป พักผ่อนไอไม่ใช่
ห้องพัก
ห้อง ห้องพักไม่ใช่ห้องพักรอ
ห้องรอผ่าตัด
ใช่นี่ก็ไปกินยาทายานะคะ
หมอให้ยาด้วย
ใช่ค่ะใช่
หน้าตาดูไม่รีแลกซ์เท่าไหร่เลยอะพี่ว่า
คือมันรู้สึก คือตื่นเต้นตลอดอะคือมันงงอยู่เข้าใจไหมคะโอ้กลัวมากค่ะมะม่วง ยังไงดี
ทีนี้กลัวคือไม่ได้กลัวคุณหมอทำไม่ดีแต่ว่ากลัวเจ็บ
โอ้กลัวเจ็บอันเดียว
<laughs>
ไม่กลัวหมอ
ไม่กลัวหมอ
เชื่อได้เชื่อได้
มีอะไรฝากถึงสามีไหมคะ
ต้องมองไกลๆไหม แต่เจอกันไหม <laughs> ผู้หญิงไหม <laughs> เวลาเจอกันเอ่อตาสวยๆนะคะ คิดถึงตลอดรักๆจุ๊บๆ <laughs> ตอนนี้ มะม่วงไปนะคะคือเขาบอกว่าข้างในไทยรีวิวไม่ได้ก็เลย แค่นี้ก่อนนะคะเจอกันไหมนะคะคือ
สู้
มะม่วง มามานะคะ เฮ้ยกลัว
ๆขอดูหน่อยค่ะ
เพิ่งเสร็จนะคะก็เลยนักเขียนนิดนึงแต่ ขอเข้าใจหน่อยค่ะ
แต่ก็สวยอยู่ อุ้ย
ตรงเนี้ยบวมกว่า แต่ว่าตรงเนี้ยมีปัญหาคืออันนี้
อืม
ลืมตาไม่ได้ใช่ไหมคะ ตอนเนี้ยลืมตาโอ้ใหญ่ได้มันรู้สึกเวลาลืมตามามันง่ายมาก มันเบามาก
ลองหลับตา หลับตาลืมตาให้ดูอีกทีนึงได้ป่ะคะ ไอ้ยะ
ทำไมอ่ะ
ดูดีดูดีแบบว่าหมายถึงว่าพี่ม่วงลืมตาได้เยอะขึ้น
โอ้ตอนคนนั้นนี่ง่วงนอนตลอดใช่ไหมคะดูง่วงนอนอะไร
อืม
อารมณ์มันเสียรู้สึกแบบนี้
อืม
แต่ว่าตอนเนี้ย
เพราะว่า
ไม่หนักมากเบามาก
เฟรชใช่ไหมคะดูดี
ใช่อ่ะ อืม โอ้โห ดีมากเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยบวมหายโอ้สวยแน่
อืมเมื่อกี้คุณพยาบาลบอกว่าต้องกินเยอะๆ
ๆกินเยอะ
ค่ะกินเยอะๆพักเยอะๆแล้วก็เดินออกกำลังกาย
ๆใช่ใช่ใช่ค่ะ
จะได้หายบวมไว
ใช่ค่ะมะม่วงจะกลับบ้านแล้วนะคะ ตอนเนี้ยเอ่อเตรียมมา เวทนะคะเพราะว่า <laughs> ตรงนี้ไปยังไงอะ แต่ว่าโอ้ดูเนี่ยเพิ่งเสร็จอันนี้โอ้สวยนะแต่บวมแล้วอ่ะแต่สวย
ๆชอบไหมเวียนหัวไหม
โอ้ชมอ่ะ
ตอนนี้เวียนหัวป่ะคะ
เอาเว้นหัวเวลาดื่มนิดนึงค่ะ
อืม
แต่ว่าไม่เป็นไรมีมาดินมันมีเพื่อนแล้วอ่ะ
โอเค
แล้วนี่ออกไปข้างนอกแล้วอ่ะมันอายมาก ตรงเนี้ยมองตรงนี้ดีกว่า <laughs> เพราะว่า คนเยอะสิแป๊ะ โอ้ย
บอกว่ามีมี request บอกว่าให้เต้นกังนัมสไตล์เต้นเต้นได้ไหมคะ
อายมากเลยอ่ะ โอ้ที่นี่ยังไงคนเยอะสิเป็นยังไงโอ้ไม่ได้แล้วมารินทำไมอ่ะ ตอนนี้กลับบ้านอยู่นะคะ ตรงนี้ทางทางสายบวมกว่านะคะ อืม เราดูแล้วกันนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้วันที่สองกับกลางคืนแล้วนะคะ ตื่นมาแล้วก็ดึงดึงประมาณสามสิบนาทีนะคะ เอ่อทำให้บวมหาย แต่ว่ายังบวมอยู่ คือหนึ่งวันถึงห้าวัน บวมมากๆๆก็เลยตอนนี้บวมอยู่นะคะ ให้ดู น่าเกลียดใช่ไหมคะ วันนี้วันที่สี่นะคะเออตอนนี้เป็นยังไงบ้าง คือมีสีเขียว มีสีแดง แล้วก็มีสีม่วง แล้วก็มีสีเหลืองด้วย แล้วก็สีเขียวก็ลงมาอยู่นะคะ ตอนนี้ทายาแล้ว ให้ดูนะคะ แต่ว่ายังบวมตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเล็กลงแล้วก็โอเคค่ะ ทางขวาสวยมาก แต่ว่าตรงเนี้ยมันสีม่วงเยอะ สีเขียวเยอะ แล้วก็มันบวมเยอะกว่าอันนี้ แต่ว่าถ้ารอดูน่าจะเท่ากันนะคะ วันนี้นะคะห้าวันแล้ว ตอนนี้กำลังไปโรงพยาบาลอยู่นะคะ วันนี้คือจะทำฉีดออกแล้วก็เนี่ยตรงนี้ข้างบนก็ออกด้วย ก็ <coughs> เจอหมอ เอ่อแล้วก็คุยกับเป็นยังไงบ้าง แล้วก็เช็ค ตานะคะ ก็วันนี้เป็นนี้นะคะ คือยังบวมอยู่แต่เล็กลงมากเยอะค่ะ แต่ว่าตรงนี้ค่ะยังบวมกว่านี้ แล้วก็สีก็เยอะกว่า น่าจะตรงนี้มันเซนซิทีฟกว่านี้นะคะ แต่ตรงนี้ทางขวา โอ้ นี่มีป้านาก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะ ตอนเนี้ย โอ้ มันธรรมชาติมากเลยค่ะ แค่ห้าวันนะคะ แต่ดูดีมากเลยค่ะ นี่ แต่ตรงเนี้ยเล็กลงบวมเล็กลงน่าจะดีมากเลยอ่ะ อืมตื่นเต้นมากค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้ออกแล้วนะคะ ออกแล้วมันเบามาก ตาเบามากเลยค่ะ แล้วก็เขาบอกว่าอันเนี้ยไม่ต้องห่วง อันเนี้ยจะเล็กลงน่าจะอันเนี้ยมันเซนซิทีฟกว่านะคะ สวัสดีค่ะมะม่วงตอนนี้ทำตาประมาณสองอาทิตย์ครึ่งนะคะ ตอนนี้นะคะธรรมชาติเลยแค่สองอาทิตย์ครึ่ง ก่อนหน้านี้ลืมตามันยากใช่ไหมคะ มันไม่เท่ากันเลยอะแต่ว่าตอนเนี้ยลืมตาง่ายมากเลย มันไม่ไม่รู้สึกง่วงนอนเลยค่ะเอ่อแล้วก็แต่ว่าทางขวาธรรมชาติเลย แต่ทางซ้ายยังบวมอยู่นะคะ บางคนนะบวมหายไม่เหมือนกันค่ะ คือน่าจะเอ่อประมาณหนึ่งเดือนสองเดือนธรรมชาติธรรมชาติธรรมชาติขึ้นแบบนี้นะคะ ถ้าไม่ธรรมชาติทำอีกขึ้นอีกอีกได้นะคะ เพราะว่าไม่เจ็บเลย คือ surgery แบบนี้มันง่ายมากเลยอะหลายครั้งได้เลย <laughs> รอดูละกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้หมอยังบวมอยู่ยัง ใหญ่ใหญ่นิดนึง แต่ว่าก็ตอนนี้ชอบมาก รอดูละกันนะคะ